สวัสดีทุกคนไม่ได้เจอกันตั้งนานมากๆเลยพอดีผมติดเรียนและไปใช้ชีวิตมา ใช่ใช้ชีวิตในโลกเลโก้ที่ผมชื่นชอบเหลือเกินนะแต่ผมจะกลับมาหาพวกคุณแล้วเพราะปีใหม่นี้ก็ต้องมากับฉันคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมและใช่ผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้ผมคือ Helldriver อ๋ออ๋ออ๋อเกม Triple A แต่คอมไม่ Triple A ผมรอเวลานี้มานานมากๆเวลาที่จะได้เล่นเกมนี้ต้องขอบคุณเพื่อนของผมที่ทำให้ผมติดหนี้กระทันหันแบบชั่วพริบตาเสรีภาพนี่น่ากลัวจริงๆเว้ยและได้เวลาส่งเสรีภาพไปยัดหน้าไอ้พวกที่จะบุก Super Earth แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำการลงจอด
อืม โอ้ยโอ้ยลงป่า
ปุ๊บ ที่นี่ที่ไหนกัน
ป่าลกชื้น
นี่คือดาวโบรอก
ดาวโบล็อก
เริ่มต้นจากการโอ้โห
โอ้
เริ่ม
มึงตีลังกาอย่างนั้น
เริ่มต้นจากการ เรียกอาวุธ ตีอาวุธ support ของตัวเองก่อนเลย
ไอ้เหี้ยมันหัวโนเลยอะเมื่อกี้
เติร์ดเติร์ดระวัง
คอแทบหัก
machine gun เหรอ
ใช่เรียกวิธีการก่อนอันสีแดงจะเป็นระเบิด
อ๋อ อุ้ยกดผิด
ระวังนะ
ระวังหัวด้วย
เอ่อ สีฟ้าใช่ไหม
ใช่สีฟ้า
และอย่างที่คุณเห็นนี่คือการทำภารกิจครั้งแรกของ Helldivers สองนายนั่นก็คือกูเองและเพื่อนผมอีกคนกับจ่าเจคนนี้แหละที่ทำให้ผมติดหนี้กระทันหันที่จะพาเราไปผจญภัยกับภารกิจครั้งแรกนี้
ทุกคนจำการฝึกได้ไหม
ได้ครับ
จำได้ครับ
ปิดรูพวกนี้
เฮ้ยรู้
เฮ้ยสองลูกเลย
ตายแล้วครับเอ้าคนละลูก ระเบิดแรงจัง
ระวังระวังเอฟเมรี อ้าเต้เต้เยอะ
เฮ้ยรู้
เหมือนได้เกิดใหม่ เมียมีรูตรงหน้าหรือเปล่า
โอ้โห reload ทีแม่งต้องนั่ง reload
ใช่ไอ้ปืนตัวนั้นมันมันต้องนั่ง
กลับไปใช้ปืนเดิมได้แต่
reload ไปทำการปิดรูเลยเดี๋ยวคุ้มกันให้
ใครปิด
ใครก็ได้
ทั้งสองคนนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวกูปิดเดี๋ยวกูปิดเอง
ฮึบ
อ้าวโอเคมีคนปิดแล้ว
อ้า ระเบิดแรงจริงเต้น
กูโดดนั่ง กู เดี๋ยวอันนี้กูเอง
เอาเลย
ได้
เย้ย โอเค
ย่อ
หลังจากที่พวกผมได้ฝึกความเป็นคนและเรียนรู้พื้นฐานการทำภารกิจของ Helldiver แล้วนั้นก็พร้อมแล้วที่จะไปกู้คืนเสรีภาพให้สหายของเราทั้งหลาย
อืม
โอ้
เอ๊ะทำไมแบบกูไม่ได้ไปไหนมาเลยวะ
ทำไมชุดมึงดูสะอาดจังอะ
ดูดิ
ทำไมชุดมึงดูสะอาดจังอะผมขอแอดเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาในทีม ที่จริงคนนี้จะมาตั้งแต่ต้นของการฝึกผู้ผม นั่นก็คือเพื่อนรัน ตอนนี้ก็มากันพร้อมตี้แล้วเรามาลุยกันต่อดีกว่า
มีปืนเร็วกันนะ มีปืนเร็วกันเลย
ปืนมึงอยู่ไหน
ผ่าน
หยิบนี่กัน
ยังเห็นแต่กระสุนไปด้วย
นี่ปะเรียวกัน
วางอยู่ข้างตรงนั้นนั่นแหละ
เออ
แต่ โอเคมีอีกจุดหนึ่ง
โอเค
คุณเดินผ่านนั่นแหละ
กูให้ยิงเล่นเฉยๆไม่มีอะไรทำ
โอ้ตรงนี้มีเฮลบอมอยู่
นี่อะไรอ่ะ
โอ้
อุ้ยตัวมันแข็งจริง
ทุกคนถอย
โอ้
อือหือ
มานี่
กูจะไม่ยุ่ง
โอเค
นะฮะ
หลบดิ
อุ้ยได้เลย
เดี๋ยวกูยุ่งเอง
ถอย
หืม ไอ้ท่าน ตากู ตากู มันเป็นภาพที่น่ากลัวมาก หลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้ก็ทำให้ผมนั้นกลัวระเบิดและเป็นนายทหารเฮลไดเวอร์ที่เป็น พี ที เอส ดี แดกและอยากกลับบ้านแล้วกลัวระเบิดกูผมขอลาออกผมขอลาออก
จ่าครับผมไม่รู้ว่ามันแรง
เหี้ยกูแทบเป็นลมไปสัส
มึงมึงเชื่อกูไหมถ้าเจไม่บอกให้ถอยกูคงยืนดูอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กูก็ยืนอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้ว่ามันจะระเบิดอะไรสักแค่ไหนกันเชียว
มันจะแค่ไหนกันเชียว
ไอ้เหี้ยกูกลัวเลยหยอกเล่นอ่ะกูก็กลัวแค่ตอนนั้นแหละหลังๆมากูก็เริ่มตื่นตาตื่นใจกับระเบิดลูกเบลเลอร์และไม่พอหนำซ้ำกูเป็นคนดื้ออีกเพื่อนเตือนแทบตายว่าอันตรายสุดท้ายกูก็ต้องลองเองถึงจะได้รู้อย่าตัดหัว โอ้เต้นเร็วกันมันนัดต่อนัดว่ะ
ไอ้เชี่ยน่าลองว่ะ
นัดนัดหนึ่งต่อแม็กเลย
เออแล้วปี
ถ้าตัวเล็กอะนะแต่แต่ตัวใหญ่มันไม่อะ
ตู้
เออปีไอ
ว่า
เร็วกันมึงอ่ะมึงสามารถเออกูลืมบอกไป
อ๋อตัวใหญ่มันนัดเดียวตายแต่ว่ามันมีปืนหนึ่งก็คือเป็นปืนยิงไฟฟ้าซึ่งอันนั้นน่ะตัวเล็ก
พี่กับเพื่อน
อ่า
แป๊บเดียวตายแล้วมันหลายตัวด้วยแต่ข้อเสียคือตัวใหญ่แม่งยิงไม่เข้า
ใช่ ใช่แต่ปืนเนี่ยมันมีไอเร็วกันอ่ะมันมีความสามารถพิเศษ
มัน มันยิงทุกตัวเข้า
คือ
อืมก็คือ ตอนเนี้ยทุกคนสามารถลองได้ก็คือการกด R ค้างมันจะทำมึงจะสามารถแต่งปืนได้เล็กน้อย
อ่ะ
แล้วแต่ปืน
save กับ unsave เหรอ
อ๋อ
ใช่ safe อ่ะก็คือถ้ามึงสังเกตมึงกดยิงแล้วมึงกดค้างอ่ะมันจะมีมันจะมีระยะที่สูงสุดแค่จำนวนหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
มันจะสูงกว่านั้นไม่ได้แต่ unsafe อ่ะมึงสามารถไปได้สูงกว่านั้น
อ๋อคือมัน
แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ทำไมมันถึงบอกว่า unsafe
มันกูจะรู้นะว่าเหตุผลนั่นคืออะไร
ใช่
เดี๋ยวกูเรียกเองอ่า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 มีคนโยนยังอ๋อมีคนโยนแล้ว
เดี๋ยว
Oh no
ผมเข้าใจทั้งหมดแล้วล่ะที่เห็นบอกเลยไม่ได้เล่นตลกแต่มันเป็นเซนส์ธรรมชาติ
แล้วมาแล้ว ลองไอ้พูด
เอ๊ะ
อะไรไอ้ควาย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหลงกลางบ้านมา
ฮะ
โอ้โห
เลยปะเนี่ย
กูอยู่ที่ใดมืดยิ่งนัก
คุ้มกันแป๊บนึง
ไอ้เจกูจะลงมายังไงอะ
ค่อยๆปีนลงมา
มืดมาก
มืดมืดขนาดนั้นหรอก
อ้ากูยังรอดอยู่โอ้กูจะไม่มีชีวิตเลยเฮียกูเปิดมาอยู่โรงงานมันนะเพื่อนขออนุญาตเลย
ระวังเพ
กูกูวิ่งแล้วอ้าอ้าย
เกิดเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
ระเบิดใครเหรอคือ
ของกูเอง
ขอบคุณที่เตือนดังทัน
เต็มเลยว่ะ
ระวังด้วย
เอ้ยใครยิงขากันวะกูเห็นเลือดใคร
วิ่ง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 
มาดูภาพที่สวยงาม
มั่วโดนไหม
กูว่าไม่มั้ง
โอ้กูตกใจกูนึกว่ามึงกูนึกว่ามึงปิวพี่กูเห็นซากอะไรกู
กูนึกว่าเต้น
กูก็คิดอย่างนั้นแหละ
วิ่ง
ปิวเมื่อกี้ภาพต่อหน้ากูแต่เห็นพวกผมเล่นๆหัวๆอย่างเงี้ยแต่บอกเลยหลังๆอ่ะพวกผมจริงจังกันมากนะและผมพูดจริงเฮ้ยเฮียลง
เล็งที่หัวเล็งที่หัว
เล็งที่หัวอยู่เล็งที่หัวอยู่หัวมันใช่ไหมนะหัวมัน
พี่กูรับอนุญาตให้มึงใช้งานมันได้จัดการมันให้หมดเลย
เฮ้ย เยเกอร์มาแล้ว
คลิกขวายิงปืนอ่ายิงปืนกลแบบโอ้ my god
ดูยิงตูดให้ดูยิงตูดให้
ดูท่ามันจะไม่ตายง่ายๆเอาเลยเพื่อนปิดชีพมัน
เอาดิเอาดิ
ไปมึงรวมพลังเว้ยนี่พลังสาม
ดี
เหลว
ธาตุมึงต้องตายบ้างแหละเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่กูขออนุญาตส่งท้ายปี
เว้ง เฮ้ยไอ้สัตว์กระสุนหมด
Happy New Year
ขึ้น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 
ไปไปไป ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไข่บางกลัว
เอาโทษโทษโทษดูภาพนั้นอยู่
ไม่แล้วไอ้ไอ้กระสุนย้อยอ่ะไม่เท่าไหร่นะเว้ยไอ้พายุหิมะมาแล้วพ่นไฟแล้วแม่งย้อนกลับมาโดนไอ้ที่แม่งโคตรเจ๋งเลย
กูแยกไม่ออกแล้วใครเป็นใครเนี่ย
มันเขียวหมดเลยวะ
เหลืองกันหมด
เห็นไหมบอกแล้วพวกผมก็จริงจังกันได้
เดินดูออกง่ายๆเรือส้ม
มั้ง คือจริงๆพวกผมก็เล่นกัน
ทำไม friendly fire damage กู
ประมาณนี้แหละไม่ได้เอาจริงจังมากขนาดนั้นน่ะงั้นก่อนส่งท้ายคลิปนี้ผมขอใช้ footage ภารกิจหนึ่งที่แม่งรั่วและไม่เอาอ่าวมากที่สุดอะหมายถึงกลัวไม่เอาอะไรเลย
ทำไมกูห้าสิบ ทำไมกูเป็นคนชั่ว
เออด้วยด้วยเนื่องเนื่องจากความการประหยัดงบเฮลบอมนั่นจะต้องแบบไปกดระเบิดเอง
ประหยัดเกินไปเปล่าไอ้เหี้ย
เฮีย ชีวิตกู ชีวิตชีวิตหนึ่งเลยนะเว้ย
เหี้ย คือกองทัพ
ถ้ากูแบบไปแบบแมดแม็กได้แบบกดระเบิด Hellbomb แล้วก็วิ่งไปใส่กูยอม
อืม
อืม
เนี่ยคือกองทัพได้การประหยัดแต่แต่พวกกูได้รับการเสี่ยงชีวิตอะไรไอ้เหี้ย
อุ้ยพอได้นะเนี่ยรัน
ได้
อืม
พอได้
ไหวชิวเยอะ
แม่ง
รับไปซะเยเกอร์ไม่ใช่ รับไปซะไฮรักคือสื่อของฉัน
อ่า
โอ้ยเหี้ย Interstellar ไม่ได้ไอสัตว์
กูว่ากดเอาเอาปืนพิเศษมาอยู่นะแต่มันหายวะ
อ่า เดี๋ยวเอาปืนกูก่อน
ฮะ
โอเคเดี๋ยวไป
แป๊บนะขอ supply แป๊บนึง
อืม
เฮ้ยกูนั่งฟังโดยสาร
เอ้าแล้วกูนั่งฝั่งคนขับตรงไหนนะ
อ้าว
เรียบร้อยกูได้ปืน
เออ ไหนดูซิข้างหลังเรา
แล้วพี่
อ้าวเดี๋ยวตรงไหนอะแป๊บนึงแป๊บนึง
นั่งไหนอ่ะ
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวนี้เฮียเฮีย
นั่งไหนก็ได้
เออเอาเสร็จกูปืนอ่ะเนี่ยกูไม่มีปืนพิเศษแต่กูเอากูใช้ปืนนี้เอา
มึงยิงซ้ายหรือเพื่อนเดี๋ยวกูยิงขวา
อุ้ยอื้อหือ
อืม
เฮ้ยมาเลยดิพวกเหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เอาจะขีบ
อ้าววะ
ใช่ใช่ใช่ กูเองกูเอง
ยิงเลย
ไม่อยากลองอะไรแผงๆว่ะพี่
เอ้ยไม่ติด
ยายยายควาย
ไม่ไม่ติด
พี่เกือบจีบหัวมึงอะ
เหี้ย
โอ้ยติดอยู่ติดอยู่เออเรียบร้อย
พี่กูเป็นบ้าไปแล้วพี่ตัวกูอะ
เฮ้ยจอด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 ใจเย็นพี่
ยิงไม่ได้ครับติด
โอ้
ยิงไม่ได้ reload ดิแต่กระสุนหมดอะ
ไม่ติดหัวพวกมึงอ่ะ
อ๋อ
ดูไม่ออกมาเลยดิ
เออ
เราเราเคลียร์พวกฐานไอ้พวก outpost ไหม
ได้เดี๋ยววะ เนี่ยตรงเนี้ย
โอเค outpost ตรงเนี้ย
เฮ้ยโดนหัวใคร
เออเออ
โอ้โหเอา
ประสาทแดก
หัวใครหลุดอ่ะ
กูขอโทษ
กู
กูขอโทษ
โอเค
ไอบี
จอดตรงนี้กัน
กูกูไม่
outpost อยู่ตรงเนี้ย
กูไม่กูไม่
โยนกูเข้าไป โยนกูเข้าไป
เอาเลยเอาเลย
ลงไหมเบ้อ
เฮียปืนใหญ่พลังแสง
ต้องเป็นไงโคตรแม่น
เฮียปืนก็บอกกูมันหัวใหญ่เท่าเจเลยว่ะ
เอ่อปั๊บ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 
อุ้ยอุ้ยเลเซอร์
เลเซอร์กูเหรอ
อือหือ
อืม
มึงนี่
กูไม่ชอบที่แคบอ่ะ หายใจไม่ออก
ยังมีเอาโพสต์ตรงนั้นอยู่
มึงมึงแค้นใครนะเจเอาใหม่ดิ
แขนมัน
เออ
แต่ทำไมสัน
โดนมึงเหรอ
โดนดีไอ้พวกมึงเป็นอะไรกับคุณอ่ะ
อ๋อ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  ขำได้ไหมเฮีย
แป๊บนึงกูออกไม่ได้กูออกไม่ได้
ขึ้นขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
โอเคได้ได้ได้ แป๊บนึง
เอารถกูเพลงเพลง
จองจองจอง
ได้เหรอ
รู้สึกว่าไปนั่งกับไปนั่งหน้ารถเดี๋ยวกูไม่น่ารอดหรอก
เอ้าขึ้นผิดขึ้นขึ้นผิดที่ขึ้นผิดที่
โอเคกูพร้อมละรอบนี้หัวมึงไม่อยู่ในองศาปืนกูแน่ถ้ามาใช่แล้วก็ มึงเตรียมตัวเลยพิมพ์หันซ้าย
ข้างหน้าเป็นเอาโพส
ก็คือก็คือหลังจากนี้ถ้าใครตายก็ไม่ใช่พวกมึงอ่ะแต่เป็นคนข้างหลังแหละตอนนี้
กูซ่อนตัวแล้วเอาเลยเพื่อน
เฮ้ยหลุมหลุม
เอาโพส หลุม
เฮ้ยอุ้ย
โอเค
ไป
เจมึง
จอดรถจอดจอดรถ
รถจอดอยู่แต่เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งกูลงแล้วกูเจ็บไปเหี้ย
เจระวัง
จะเป็น
ปึ๊บลงลงลง
โดนไหมน่ะ
เฮ้ยมึงมีชีวิตอยู่เหรอ
กูเองกูเอง
ไม่เข้า
เอาเลยเพื่อน
เอาเลย
ฮึบ
เฮ้ยโอ้โหลงป๊อกล็อก ตุ่ม เฮ้ยนานจังอ่ะ
นานจัง
พีข้างหลังมึงตายยังระดับ
ฮะ
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้นั่นอะตายยังเอ้าไอ้ <chuckles>
ไอเนี่ยเหรอ
ตายยังอะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูตอบกัน
ตายแล้วขามันหลุดขนาดนั้นเลยเพื่อน
ก็ทำไมมันยังมองหน้ามึงอยู่อะ
เฮ้ย
แปลกๆเอาแม่งมีแต่คนเอาชีวิตกูฮะตัวไหนเจมึงยิงตัวอะไรกูไม่เห็นเพื่อน
เนี่ยตัวเนี้ย
ฮะไม่
นายไม่เห็น
ไม่มี
มี
ไม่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 
เจมันต้องอีกรอบหรือเปล่า
มึง
ไม่ไม่ไม่
มึงมึงไว้ใจมาพี่
แจ็คสเปโร่อะไรเหี้ย
อ่า
ไม่สิ
รถ
รถไหลรถไหล
เออรถมันมันไม่มีเบรกมือต้องขอบอกไว้ก่อน
รถไม่เบรกมือ
แม่งกำลังจมน้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เฮ้ยจบไปแล้วอ่ะ
รถไล่น้องรถไล่
ๆรถไล่รถไล่
รถกระบะ
อืม
รถไล่นี่รถไล่
อุ้ย ยิงนี่เจ
ไม่เห็น
ไม่กล้ายิงไงหลังมันจะขาดมัน
มึงดูปืนกูนี่มึงคิดว่ากูเล็งจะจะโดนอะไรกูปืนปืนใหญ่ <chuckles>
ยิงเยอะไม่ได้กระสุนเหลือสองแม็กไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
โอ้
ใครก็ได้ทำทางลาดยางหน่อย
โอ้ยเนี่ยมันเป็นดาวก็ไม่ไหนก็ไม่รู้ว่ามึงใครก็จะทำอะไรอ่ะ
ไม่ ทางที่ดีคือทางลาดยางนะจำไว้
คืออะไร ลงไปดิ
จอดจอด
เดี๋ยวกูกูต้องไปดูก่อนมีอะไรไหมอ่ะนี่ไงมียามีไอ้นี่
เดี๋ยวกู ไปเลยเดี๋ยวกูเฝ้ารถให้
ยา
เอาเอาลังกระสุนขึ้นมานี่ได้ไหม
อย่า
ไม่ได้เลย
ก็มีกระสุน อยู่ข้างหลังกู
เอามึงถอยพี่
มัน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 เติมรถได้ไหม
ไม่น่าได้กูว่า
กระสุนบนรถจะหมดแล้วไงไม่ใช่อะไรหรอก เร็ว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 นี้เร็วเร็วนี้อ่ะ
โอ้มันมีของในนั้นอีกเออมันเรียกกันแล้วเออ
โอ้ ขึ้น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 มึงอะไรเนี่ย
อ้าวหมดแล้ว
ขึ้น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 
เต็มเลยค่ะ
โอเค ขึ้นขึ้น โอ้
เจ๊เจ๊
เร็ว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 
มึงก็อย่าทำนี้กูสิ
กูกูกูด้วยกูด้วย กูด้วย มาแล้วกูมาไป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 กูก็อย่างนี้แหละ
โอเค ไปไปไป
ไปไหนอ่ะไอ้สัส
กูจะ
ลั่นลั่นเลย
ไม่เต็มเลย
โชเฟอร์มึงอย่าลงจากรถ
เต็มเลย โอเค โอ้โอ้
กระสุนสุดท้าย
จะแล้วมึงลงใส่รถกันลงใส่รถ
กูไม่ได้แต่ ไอ้กูกูขึ้นรถไม่ได้โอเค
ทำไม
แป๊บนึง
เดี๋ยว
กูต้อง
เออ
นะอีกฝั่งวะ
ขึ้นทางไหนกูต้องขึ้นทางไหนแป๊บนึง
โอ้
ไม่นะ
เอากูกูตายเพราะรถดิ
เออ
กูตายเพราะรถหนีบกูเรียกรถคันใหม่ได้เลยถ้าเรียกได้
ไม่ได้อีกหนึ่งนาทีครึ่ง
โอเคได้ได้แล้วเราใช้คันเก่าแหละถ้ามันขับได้อะมันขับได้อยู่แล้วกูว่า แค่แค่อาจจะขับยากนิดนึง
มันยัง มันยังไม่ระเบิดอ่ะ
อืม
แต่ล้อข้างหนึ่งไปแล้วนะ
มันก็ต้องขับได้ เพราะมึงอ่ะ
ไม่เป็นไร
กูก็ไม่เห็นมันเป็นมืดๆเฮ้ยยังไหวอยู่
โอเค
แป๊บนึงพี่กูกายบริหารกัน
ไป
แรงนะเจแรงเวียงอ่ะ
งอจริง
มึงมึงรู้บอกว่าศพสุดท้ายที่นั่งอย่างนั้นอ่ะมันคือไอตัวพอฟ้า
ช่วยกูด้วย
มันมันไม่มีเบรกมืออ่ะ
ไม่มีเบรกมือ
โอ้ตรงนี้ก็มีของอีก
จอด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 
รถไหลรถไหล
ลงอะไรจากกระสุนหมดแล้ว
มึงระวังรถมันไหลมาชนพวกมึงนะเว้ย
ไหลแบบสไตล์ไอ้
sniper อีกแล้วเหรอ
ไหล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 
ไหลไหลมาแล้วเจมันมันเลี้ยวมาแล้ว
กูโจไม่ใช่กูโจโดนหมา ใครหยิบ Star Wars กูไปวะ
กูเองอ่ะ
แบบถ้ากูลองก่อน
กู กูไม่มีปืนพิเศษใช้อ่ะขอหน่อยดิ
เอาเลยแต่แต่แต่ปืนไฟฟ้ากู
โอ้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 
หายแล้วกู
คือ
ถอยถอยถอยออกก่อนเลย
<laughs>
โอ้
โอเค
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยกระสุนปืนข้างหลังหมดแล้วไอ้เหี้ย
ปืนปืนนั้นไม่เอาอ่ะปืนที่กูเรียกมา
หมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ปืนปืนที่กูเรียกมาไม่เอาเนาะ
เฮ้ยเอา
กูเอง เอาเอาไป
เอาเอาลงหมดเลย
ปืนอะไรอะโด
พาสเวอร์เอาอย่างนั้นก็ดีกว่าไม่มีอะไรอะ
ปืนปืนไฟฟ้า
เร็ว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 ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
อ๋อ เฮ้อ
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยนั่นอย่าบอกนะว่า
เออ
หืม
ฮะ
ไอ้ไปกูเห็นระเบิด
อะไรเฉย
ระเบิดเฮล
เฮ้ย
นิดนึง
เดี๋ยว
ๆเฮ
ได้ไหม
ไฮด้าไอ้เหี้ยไปเร็ว
ลบอมอ่ะ
เดี๋ยวนะ เออ
ยิงแล้วขับหนีได้เปล่า
รถติดลม
เดี๋ยวกูดูดูก่อนว่ารถกูหันหน้าไป
ขับหนีได้แต่แบบมึงใจ
รถหันไปทางไหนโอเคทางนี้
โอ้
โอ้ไม่เห็นถิ่นในสัตว์เอ้ยต้นไม้บัง
ไม่ต้องเร็วนะสายมือเพียบเลย
โอเคโอ้โอ้ ไปเคลียร์ไอ้ไอ้นี่
จะถึงแล้วร้าน
เฮ้ย
โคตรแม่มึงโอ้ยหรอ
เออ
เราเราจะออกเลยไหมหรือว่าเราไปเคลียร์สองจุดที่เหลือ
ไอ้ เพื่อนกูอยากไปสานฝันเอาไปพามันไปไฮด้าดิ
ฮะ
โอเค
มันมี Hellbomb ตรงฝั่งซ้าย
มันมันอยากได้บอม
อืม
นี่ไงทางหนีเดี๋ยวแต่ว่าจะไปทำลายสองจุดนั้นมาก่อนเนาะ
หลอกกันเลยไปไปไปให้มันเสร็จ
ได้เลย
หลบดี หลบดีหลบดี
ต้นไม้ ใหญ่ไป
ต้นไม้
โอเคถึงละ ลังเดียว
กูชอบการที่เราลงแบบ
อันนี้พี่
ลงแบบลงมาเที่ยวมาก
ฮะลูกนั้นเลยเหรอ
อืม
โอเค
เอาเลย
กูเอาของกลับไปแล้ว
ฮะ เงาเลยเลย
สามร้อย เฮ้ย
กู
เออ
กูดูแล้ว
มึงทำไมพี่
มันยิงสามร้อย
โดดไหมล่ะ
กลัวไม่
กลัวไม่อะ
โอ้
โดนเหี้ยอะไรบ้างวะที่กูฝาก
มันนับมันนับหินกับดินไหมล่ะ ถ้านับก็โดนอยู่อะ
เฮ้ย ไม่น่าใช่ของกู
ไม่โดนหรอวะ
<laughs> เฮ้ยข้างหลังมึงเนี่ย
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูจีอยู่กูจีอยู่ไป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  รวมพลังแสง
กระสุนหมด
โชเฟอร์ขึ้นรถ
โอเค
<laughs> โชเฟอร์ ทุกหมู่เราขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้วตอนนี้พร้อมแล้วไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นไปไป
ขึ้นรถ
ไปเลย
ไปไป
เปิดแผนที่ก่อนแป๊บนึง
หมดจริงๆแล้ว
โอเคเลี้ยวขวา
กัปตันครับ
เฮ้ยมีของ
อยากอยากได้รถคันใหม่ครับกัปตัน
<laughs> เรียกรถไปเลยพี่
แป๊บนึง
โอเค
มีปืนไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงอย่ามา
ไป
โอ้ย
มึงอย่าโดนอย่างนั้น
โอเคเรียกรถใหม่กำลังเรียก
อยากได้ใช่ไหมเอาไป เฮ้ย
กูถอย
มึงยิงอะไร
กูถอยเลย
เอ้ยชิบหายแล้วยานโอเคลงปลอดภัยอยู่
ถังกิ้งถังกิ้งไอ้ถังกิ้งถังกิ้ง
เฮ้ย ยิงออกก่อน โอ๊ย อะไรเหี้ยอะไรวะพี่
รถคันใหม่มาแล้วรถคันใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยเกือบชนพี่
กูพอได้รถมาแล้วรถมาแล้ว
เดี๋ยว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 ตรง
ไหน
สายสามสายสาม
นี้มีของ
โอ้กัปตันไปเอาของก่อน
ของหนูของหนู ขึ้นดีๆดิสัส <laughs> เฮ้ยจุ๊บ
มาอยู่ข้างๆ
ดูการบริหารรอแล้ว
กูจะไม่อยู่ข้างหลังไอพี่ไอพี่หรือข้างหน้าไอพีแน่นอน
<laughs>
ไอ้ข้างหลังอะอยากอยู่แต่ข้างหน้าไม่ เพียบเลยข้างหน้าแล้ว
โอเค
ตรงนี้แหละ
โอ้
เฮ้ย แล้วกูเจ็บได้ไง
กูเจ็บยังไงวะ
อุ้ยอุ้ย
โอเค
โยนลงไปแล้วโยนลงไปแล้ว
เดี๋ยวโอเคจียนละ
อ๋อไม่มีอยู่ไม่มีอยู่
สกัดให้อยู่สกัด
ไม่มีไม่
เพื่อนกู
หลงไอ้เหี้ย
ไม่ไม่พังไม่พังไม่พัง
กูเอง
กูไปล้างปากก่อนเอาไปเพื่อน
หิวหิว ขึ้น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 
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โคตรโจรหลบหนีเลยเฮีย
อย่ามายุ่งทางเดียวกับกู
กระสุนหมดกระสุน วิ่งวิ่งวิ่ง
โอเค
ไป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 
มันเยอะมากมันเยอะมาก มันเยอะมากมันเยอะมาก
โอ้ยติดติด
เหลืออีกลังนึงไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อันนั้นเป็นอันที่คุณ
อ๋อเหรอ <chuckles> แม่งปืนถ้าชักไม่เสร็จแม่งยิง
พังไว้พังเอออย่างนั้นเลยอ่ะ กูชนพังอะไร โอเค
เฮ้ย เฮ้ยแล้วแล้วมันยืนอยู่ตรงนั้นเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ เพื่อนเล่นเหรอไอ้สัตว์เพื่อนเล่นเหรอ เฮ้ยใครเรียกอะไรลงนั้นพร้อมปืนกูน่ะ <chuckles> หายแล้วพี่
กูว่าไม่เหลือ
โอ้โอ้
แล้วป้อมปืนกูอะลองจุนไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะเติมความวินาศสันตโลฮะ
ใกล้แล้วอีกสามวิแป๊บนึง
โลกจะแตกไอ้สัตว์ไกลแล้ว พวกมึงลองรอดดิ พวกมึงดูสามเส้นนี้
คุณขอเดินไกลๆเลยนะ
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ นี่ก็พาแม่งลงใส่รถรถระเบิดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ในรถเอง กายบริหารรอ มันยังมีมอนให้มันให้เรายิงอยู่เหรอวะ
กูไม่แน่ใจ
ช่างเป็นภาพ
กูว่าแม่งไม่เหลือแล้วเนี่ย
ที่สวยงามจริงๆ
โอ้
เฮ้ยกูเหลือปะวะอ๋อเหลือ เพิ่มเพิ่มเพิ่มมูลค่าฉาก
เกิดอะไรขึ้นวะ
กูอีกแล้วเหรอ แม่เนี่ย คนไม่อยู่เป็นสิบคุยอะ
ไอ้ ไอ้ลงมา ไอ้ ไอ้เต้นแรงเลยสัส มึงระวังโดนไฟจีไว้เต้น
ต้นระวังต้นระวังต้นระวังต้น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 ระวัง
มึงว่าโดนปะมึงว่าโดน แม่งเอ้ยคนยืนเป็นสิบกุยอะ
Pelican one preparing to depart. Shuttle launch in twenty seconds. Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
ลูกที่นั่นลง ลงกูมึงเจกูปิวเจปิวมึงตาย
กูตาย
กูก็ว่าหามึงอยู่ใครตายวะ
มีกูคนเดียวไอ้เหี้ย
ไม่เลยคนยืนหน้ากูอะ <laughs> มันไม่ตาย
ยืนกันสามคน กูกระจุยพี่กระจุยเติ้ลกระจาย
เฮ้ยวันนี้กูโดน วันนี้ วันนี้กูโดน airstrike ไปกี่รอบแล้วไอ้สัส
เยอะ
ไอ้อะเอารถมามันต้องสบายกว่าไม่เหรอวะ ทำไมเอารถมามันวุ่นวายกว่าเดิมเว้ย
เข้าคอกูเลยเฮีย
โดนไดเรกฮิตเหรอเติ้ล
อ่ะเป็นไงกูสะอาดกว่าเพื่อนเลย น้องต้นคนใหม่
คนที่กันวะ ฮ่าฮ่า
ไม่มี
เป็นลิฟไฟพันแปดดูเฮีย ที่เข้ามึงอะเต้นกูพันแปด